นี่ครับมาถึงแล้วครับร้าน ข้าวซอยป้าอ่อนนะครับ ข้าวซอย12ปันนา ที่ Chiang Khong นะครับ เดี๋ยวพามาชิมนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ เห็นว่ามีรูป ติดอยู่ด้วยว่าใครเคยมากินบ้าง
ก็สำหรับร้านนี้นะครับเปิดตั้งแต่8โมงเช้านะครับถึงประมาณ4โมงเย็นนะฮะ ก็เมื่อกี้เราสั่งข้าวซอย12ปันนาไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับมาแล้วครับนี่แหละครับ หน้าตาข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะฮะเป็นข้าวซอย12ปันนาที่ Chiang Khong เป็นร้านชื่อดังเลยนะครับถ้าใครมาถึง Chiang Khong เนี่ยต้องลองกินดูมันจะไม่เหมือนข้าวซอยที่แบบที่เราเคยคุ้นเคยที่เชียงใหม่นะครับ ที่นี่เขาจะเป็นลักษณะ เป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เป็นน้ำเงี้ยวนะฮะ ส่วนที่ว่าทำไมเรียกข้าวซอยนั้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปหาคำตอบที่ฝั่งลาวตรงข้ามกับ Chiang Khong นี่นะครับ ว่าเพราะอะไรที่ตลาดฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวจะได้คำตอบเลยนะฮะอ๋อแน่นอนถ้าไปถึง นะครับนี่ก็ดูหน้าตาของ อาหารนะฮะแล้วก็ร้านป้าอ่อนนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ เวลากินก็เวลาคลุกข้าวซอยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับชอบน้ำเงี้ยวอะไรเนี่ยลองแวะมากินดูนะครับ ข้าวซอย12ปันนาครับป้าอ่อน